สวัสดีครับนี่คือรายการ X Gamer นะครับเกมที่ทุกท่านกำลังรับชมคือ NEEDY STREAMER OVERLOAD นะครับผม <laughs> ก็ เดี๋ยว จะกลับมาเล่นอีกครั้งเลยกันนะ <laughs> ก็เดี๋ยวไปศึกษาวิธีการทำ ending มาแล้วนะผมก็หวังว่า <laughs> คือต้องเข้าใจก่อนนะผมว่าอีเวนต์ในเกมนี้มันจะสุ่มนะผมเพราะว่า <laughs> เท่าที่ผมไปสังเกตมารู้สึกว่าผมจะเจออะไรที่ไม่เหมือนกันสักครั้งเลยนะผมพอโหลด save มาเนี่ย <laughs> ผมเจอ flatline หลายครั้งมาเลยจุดจบฉากจบเนี่ย แต่ว่าฉากจบที่ได้ flatline ที่ผมสังเกตได้ส่วนใหญ่ก็มาจากที่ผมเมินน้องผมแต่ว่า ผมก็พยายามตอบน้องทุกแชทแล้วนะผมไอเนี่ย ถ้าเราไม่ตอบน้องบ่อยๆมันก็น้องอาจจะงอนเรานะผมแต่ว่า ก็ผมก็ตอบน้องตลอดนะ <laughs> ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ไอ้นี่รถเยอะๆแล้วมันก็ได้ฉากจบ flatline เหมือนกันนะผมก็งงมากเลย <laughs> ผมก็เลยหัวร้อนเลยแล้วผมก็เผลอไปกด <laughs> start over ใหม่นะผมก็คือ save ที่ได้ล้าน sub หายไปกับตานะผม <laughs> แม่งเอ้ยแต่ไม่เป็นไรนะผมเดี๋ยวค่อยทำกลับมาทำใหม่ก็ได้นะล้าน sub <laughs> โอเคก็วันนี้เรามาทำฉากจบแบบ น้องเล่นยานะผมไม่สิต้องเรียกว่ากินแต่ของหวานแล้วน้องรอยจัดเลยนะผมอย่างแรกที่เราต้องทำก็คือต้องกินไอ้นี่นะผมนี่มันจะขึ้นไอ้นี่นะผมไม่ต้องกินหมดนะ แค่ขึ้นที่มีรูปไอ้นี่ก็พอนะผมเอมี่มีไอเดียใหม่เข้ามาเนี่ย ก็ทุกท่านน่าจะเห็นในคลิปเก่าผมแล้วว่าผมเผลอกินโดยไม่ตั้งใจนะผม เหนื่อยจังอยากจะตายแต่ก็ตายไม่ได้ ยิ่งกินของหวานมากเท่าไหร่ก็ปล่อยความตายมากเท่านั้นชักก็หายของหวานก็หายผู้ติดตาม ทำไมการมีชีวิตถึงยากขนาดนี้เฮ้อ ตอบกลับน้องไว้ก่อน ไม่ต้องกลัวไม่ต้องเจ็บปวดโอเคเราก็ได้ Breakdown Stream อันที่หนึ่งมานะผม ข้ามไปนะ โอเค ส่วนอันที่สองที่เราจะได้ Breakdown อันที่สองนะผมคือต้อง Vanity Search นะผม นี่เราจะได้ Breakdown ที่สองคือ How I Feel นะผม เพราะฉันเป็นนางฟ้านะฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอยิ้มนะแต่ว่า มันก็ลำบากเหมือนกันนะรู้ไหม ฉันคงจะดีใจมากนะถ้าเธอเก็บคอมเมนต์แย่ๆไว้กับตัวเองน่ะ เพราะนางฟ้าเองก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะรู้ไหม โทษทีนะที่ทำตัวเศร้าขนาดนี้แบบ เศร้าเศร้าจ่อยขนาดนี้ มันไม่เกี่ยวอะไร 90% หรอกนะ แต่ว่าพวกเธอน่ะ Super Turn Off by this อันนี้ไม่แน่ใจนะผมว่ามันสื่อถึงอะไรนะ อ่านคอมเมนต์เป็นไรเปล่าไม่เป็นไรหรอกนะไม่ต้องห่วงนะฉันเข้าใจดีฉันมันหน้าแหยงๆฉันไปกันนะบาย ไอ้ stream breakdown ที่3นี้คือเราต้อง spend time together อันนี้ไม่แน่ใจว่าจะได้อย่างไรเพราะว่าเงื่อนไขคือเราต้องไม่ stream 2วันนะผม ลองดูก่อนกันนะ ไม่ได้นะผมโอเคงั้นคงต้องเริ่ม stream 2วันก่อนนะผม แล้วเดี๋ยวข้ามไปเลยนะผม ข้ามตอนที่ได้ stream อันที่3นะผม โอเคมันก็ผ่านมา2วันนะผมแล้วก็กด spend time together นะผม แล้วเราก็ได้ breakdown stream อันที่3มานะผม ที่มา stream เนี่ยไม่ใช่เพราะเรื่องอะไรหรอกนะแต่ว่า มีวันหนึ่งที่ลุกออกจากเตียงยากมากเลยฉันคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะแต่ว่า ช่วงนาทีที่หัวใจได้แตกสลายหรือมีรอยร้าวตรงหัวใจนะ ถ้าเกิดครั้งที่สองมันควรจะแตกละเอียดเลยล่ะ เพราะฉะนั้นฉันจะพักหน่อยกันนะ ฉันไม่แน่ใจนะว่าจะกลับมาอีกเมื่อไหร่นะ แต่จะทำพวกเธอแน่ใจว่าฉันไม่เป็นไรแล้วกันนะ ฉันรักพวกเธอนะ ได้เวลาเช็คคอมเมนต์ จะกลับมาใช่ไหม แน่นอนสิฉันสัญญาจะกลับมาแน่นอน เพราะฉะนั้นทำตัวดีอยู่เฉยๆแล้วอย่าไปดู stream ของผู้หญิงคนไหนล่ะ ดูแลตัวเองให้ดีด้วยนะ แหมไม่คิดเลยนะว่าจะมีเนิร์ดทำตัวดีๆแถวนี้ด้วยน่ะ โอเคแล้วผมหลังจากนั้นมันก็จะมีขนมใหม่มานะผมก็เคนะผม ก็คือกินให้หมดเลย แล้วเราก็ได้ stream มาที่4มานะผม breakdown ที่4 up and down ไงคนน่ารักได้ยินหรือเปล่างั้นพูดอีกทีนะไงคนน่ารักเอ๋ย ฉันเคแองเจิลเองนะ แล้ววันนี้ฉันก็ happy มากๆเลย แล้วพวกเรามาคุยเรื่องอะไรกันดีล่ะ พวกเธอเคยรู้เรื่องเจ๋งๆเกี่ยวกับ corned beef บ้างหรือเปล่าล่ะ รู้หรือเปล่าว่ารูปทรง corned beef มัน เดี๋ยวก่อนสิ ใครจะไปแคร์เรื่อง corned beef กันล่ะ แล้วจะมา stream เพื่ออะไรกันแน่เนี่ย คือฉันน่ารักอยู่แล้วนี่ก็แค่นั้นใช่ไหมล่ะ ฉันรู้สึกคลื่นไส้นิดหน่อยนะ ขอโทษนะ ถ้าพวกเธอได้ยินเสียงอะไรใหญ่แย่นะ เดี๋ยวก่อนสิ ถ้าฉันอ้วกมาก็ฉันก็โดนเปลี่ยนเป็นมีมแน่เลย ฉันขอตายดีกว่าแทนที่จะเป็นผู้หญิงที่อ้วกต่อหน้ากล้องเลยนะ และฉันจะโกรธมากๆด้วย ฉันเบื่ออะไรที่ต้องเศร้าและหดหู่อย่างนี้น่ะ ตอนนี้ถึงยุค ที่เคโจต้องมีความสุขแล้วล่ะ เอาละมาดูซิว่าพวกนายคิดยังไงบ้างนะ เชียร์เข้าไปนะ KA ของ K Angel น่ะย่อมาจากแอดไงล่ะ เตะตูดไง เอาละตอนนี้รู้สึกดีขึ้นแล้วล่ะ เอาละไปหาหมอซะนะ ถ้าฉันไปหาหมอก็ฉันสามารถกิน ยาวิเศษได้ใช่ไหมล่ะ <laughs> ถ้าฉันได้กินยาวิเศษแล้วก็เจ๋งเลย ฉันก็มีความสุขสิ หน้าน้องรอยมาอีกแล้ว โอเคนะผมแล้วมันก็มียาตัวใหม่มาไม่ใช่ยาดิมันเป็นบุหรี่อะไร แล้วเราก็ได้ Breakdown Stream อันที่5มาแล้วนะผม เอ๊ะอ้าวเว้ยมันไม่ขึ้นนะ เอ๊ะเอ๊ะ ทวิตขึ้น คนที่พูดเธอรักจริงๆก็คือนางฟ้าอินเทอร์เน็ตไม่ใช่ฉันไม่มีใครเชื่อใจฉันไม่มีใครเข้าใจฉันฉันจะหยุดความทรมานฉันฉันจะหยุดทุกๆอย่าง นางฟ้าต้องตกสวรรค์โอ้นี่ไง <laughs> live stream I am the legend สูบกัญชามันคือบุหรี่หรือกัญชาน่าจะกัญชานะผมเพราะสูบแล้วมันลอยเนี่ย เนี่ยตำนานของจริงนะผม <laughs> live stream แล้วสูบกัญชาไว้ด้วยเนี่ย เป็นตำนานที่ไม่มีใครเทียบได้นะผม แล้วน้องใช้ตัวจริงด้วยนะ ไม่ได้แต่งเป็นแขงเจ้าอะ แล้วก็มาที่หน้ากระทู้นี่ผมว่ายังมีใครจำเคแองเจิลได้ไหมนะผมก็ <laughs> มีคนจำได้บ้างมีคนก็แบบว่า มีข่าวลืออย่างนี้อย่างงู้นอย่างนี้ด้วยนะ เธอถลำลึกเกินไปจนจบสตรีมมิ่งนะผม แล้วเราก็ได้ตอนจบ Painful Future นะผมอนาคตที่แสนเจ็บปวดนะผม ก็ได้ไปอย่างยากลำบากเหลือเกินนะผม <laughs> ถึงขนาดเผลอทำ save ลาซ้ำหายไปเลยนะผม โอเคก็จบแล้วนะผมไว้ติดตามกันในคลิปหน้านะผม บ๊ายบาย